คุณชายฉี
คุณชายฉี
คุณชายฉีแนะนำให้ทำกลลวง ให้พาแม่นางหลี่ไปอีกทางหนึ่ง
ด้วยความรอบคอบของคุณชาย ข้าจึงเดินทางไปถึงอารามบนเขาได้อย่างปลอดภัย ได้ถวายพระพุทธรูปทองคำตามที่ตั้งใจ
แต่ขบวนรถม้าที่ไปในเส้นทางเดิม ถูกพวกมันใช้แผนสกปรกโจมตีด้วยควันพิษ และบุกเข้าสังหาร จนเสียชีวิตทั้งหมด
ข้าต้องขอบคุณคุณชายฉี หากแม่นางหลีประสบเพศภัย ชื่อเสียงของสำนักคุ้มภัยพยัคฆ์เมฆาคงป่นปี้ บุญคุณครั้งนี้ พยัคฆ์เมฆา จะไม่มีวันลืมเลือน
ท่านประมุขไม่ต้องเกรงใจ ข้ากับอี้เทียนเป็นสหายร่วมสาบาน เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องเล็กน้อย
แต่สำหรับข้า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เรื่องทั้งหมดนี้ เป็นเพราะหวังอี้เทียนเพียงผู้เดียว ถ้าอี้เทียนยังอยู่ ลูกสาวข้าคงไม่ต้องเสี่ยงภัยเยี่ยงนี้ ดี ที่อยู่กันพร้อมหน้า ข้าไม่เกรงใจแล้วนะ หวังอี้เทียนหายไปเช่นนี้ ท่านประมุขจะว่ายังไง
ข้าบอกท่านแล้วไง อี้เทียนติดภารกิจอยู่ในดินแดนอันไกลโพ้น ยังมิอาจกลับมาได้
หลักฐานแล้ว ที่ผ่านมามีเพียงคำพูดของเจ้าเท่านั้น
จริงของท่านอา ถ้าอาเฟยยังมีชีวิตอยู่ เหตุใดจึงไม่กลับมา ไม่กระทั่งส่งข่าว
คำพูดของข้า
เอาละเอาละ ที่อาเฟยหายตัวไป ข้าต้องขอโทษท่านหลี่หยวน และแม่นางหลี่แทนลูกชายของข้าด้วย
ท่านประมุข ท่านรับปากกับข้า หลังจากที่อี้เทียนขึ้นเป็นประมุข ท่านจะจัดงานวิวาห์ให้กับลูกสาวข้า
ท่านพ่อ ลูกขอร้องอย่าพูดอีกเลย
ไม่ต้องพูด ทุกคนก็รู้ว่าอี้เทียนกับลูกสาวข้ามั่นหมายกัน อี้เทียนหายไปเยี่ยงนี้ ลูกสาวข้าจะต้องเป็นม่ายโดยไม่มีการแต่งงานกันเหรอ
อย่างไรอี้เทียนต้องกลับมา
ข้าไม่เชื่อ
ท่านหลี่หยวนใจเย็นๆค่อยพูดค่อยจา
ข้าไม่ใจยงใจเย็นจากกันแล้ว
ทุกท่านฟังก่อน ข้าเข้าใจ ความทุกข์ร้อนของตระกูลหลี่ ข้า ในฐานะพี่ชายอาเฟย ลูกชายของตระกูลหวัง ข้าขออาสา เข้าพิธีแต่งงาน กับแม่นางหลี่ แทนน้องชายข้า
ฝากติดตามละครดวงใจจอมกระบี่ ดูสดออนไลน์และดูย้อนหลังได้ฟรี แบบครบทุกตอนทางแอปวันดีที่เดียวครับ